สวัสดีเช้าวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ นี่เริ่มต้นด้วยการหาเห็ดเผาะนะครับ ได้ละ 10 กว่าดอกนะครับนี่ <coughs> 10 กว่าดอกนะครับ มันมานะครับ นี่เห็ดเผาะหนังนะครับ แม่นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ เห็ดเผาะหนังนะ เอาละขุดวันนี้ต่อนะครับ คือเห็นละนี่ ดินทรายเบิ่งนะครับ ตรงที่ดินทรายเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดนะครับ นี่ จุดนี้ โอ้โห ดอกนี้ โอ้ นี่ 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 นี่นะครับ นี่ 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 จุดนี้ โอ้ หลายดอกครับนี่ นี่ ที่ดินทรายมันเห็นง่ายนะครับ นะครับ นี่ ดอกใหญ่เลยนะครับ นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้โห คักคักคักนะครับ หนึ่งดอก สองดอก นี่ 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 สามดอก สี่ดอกใหญ่ นี่ครับ นี่ สี่ดอกไหน ดอกที่ห้า โอ้ ดอกที่หกนะครับ เก็บนะครับ จุ่มนี้มีหกดอกนะครับ นี่ ใส่ลงไป โอ้ มดแดงกัด เจ็บจังเลย หาต่อครับนี่ วิธีการหาก็ใช้มือนี่แหละครับ แต่ว่าอันตรายนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ถ้านี่ใช้ช้อนใช้อะไรเอานะ ใช้มือคือเขาเรียกว่าเซียนนะครับ อาจจะมีพวกสัตว์มีพิษต่างๆ ขี้เข็บแมงงอดนะครับ ก็เลยไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้ช้อนดีกว่านะ มาต่อครับนี่ เห็นแต่ดอกหนึ่ง สองดอกนะครับ นี่ กับดอกนี้นะครับ นี่ กับดอกนี้ ที่เห็นนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง อันนี้เห็ดเผาะหนังนะครับ นี่ เอาไปเลย ดอกที่สอง โอ้ ดอกใหญ่นะครับ ดอกที่สาม ที่สี่ เป็นดอกแฝดนะครับ นี่ เห็ดเผาะดอกแฝด ตรงนี้ก็เขาขายด้วย เขาขายนะครับแถวนี้ เป็นดินทรายนะครับ เห็ดโผล่ง่าย ก็ดันจะขึ้นดินง่ายนะครับ ตรงนี้นะ ไว้ก่อนสามดอก นี่ครับ ดอกที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ มัวแต่ดูรถนะ ก็เลยควัดมั่วๆ ขึ้นไป ดอกที่สี่นะครับ นี่ดอกที่สี่ โอ้ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ดนะครับ ใส่ไปครับ นี่ครับ ได้ละ เห็นนี่ละ เห็ดเผาะ นี่ ดอกหนึ่งนะครับ สองดอก ดอกที่สามนะครับ นี่ ในโซนนี้ก็จะมีอยู่ ดอกที่สี่นะครับ ขออภัยเรื่องภาพนะครับ ไม่ได้เอากล้องมา ยังไม่พร้อมนะครับ เลยแวะหาดูซะก่อน ก็เลยจะสั่นๆ นิดนึงนะครับ นี่สี่ดอก ใส่ไปเลยดีกว่า โซนนี้น่าจะได้อยู่ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ว้าว เจอแล้วครับ เจอแล้ว โซนนี้ดินทรายนะครับ นี่ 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 ว้าว ใหญ่ๆ เลยนะ ดูสิว่าเจอกี่ดอกครับ ดู ดู ว้าว นี่ดอกหนึ่งนี่ มาต่อครับ นี่เราได้แล้วนี่ ถ้าเปิดหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดลูก เอาลูกที่เจ็ดก่อน อันนี้หนึ่ง ลูกที่หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ไม่ใหญ่ก็เจ็ดนะครับ โคตรใหญ่เลย หมดแล้วนะครับ ตรงนี้มีแค่เจ็ด มีแค่เจ็ดนะครับ เจ็ดหน่วยนะครับ เจ็ดไข่นะครับ นี่ใส่ลงไป ได้ครึ่งนี้นะครับ เยอะๆ อันนี้เห็ดเผาะหนังที่หาได้นะครับ นี่ มีส่วนหนึ่งอยู่ที่รถนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูตอนรวมกันนะครับ อันนี้คือสภาพนะครับ ในการหานะครับ มุนดิปุ้ยนะ ใช้มือนะครับ ถ้ามีเสียมเนี่ยเจ็บมือแน่นอนครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่เรียกว่าเป็นหมายของผมนะครับ ครับ ไถนาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสรุปผลงานนะครับ นี่คือเห็ดเผาะที่เฮาหาเมื่อกี้นะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ได้แกงน้อยนึงพอดีนะครับ ผสมกับเห็ดกระจร อันนี้ก็ดอกกระเจียวแดง กระเจียวป่าแท้เด้อครับ ออกเทาๆ แล้วตัวนี้ ตัวนี้อ่อนๆ เลยครับ แซ่บๆ แกงใส่เห็ดเผาะหอมมันโหนนะครับ นี่ เห็ดเผาะฤดูกาลแรกของปี 68 นะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมเป็นคนได้กินก่อนนะครับ ในโซนนี้นะ คือเก่านะครับ มันนัวนะครับ นี่ มันหมานนะครับ